เหมียวรามา เหมียวรามานี่ง่ายมากนะครับ มันก็จะเป็นโปสเตอร์ของภาพยนตร์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ แต่หน้าของนักแสดงทั้งหมดจะถูกแปะไว้ด้วยแมว
แมว
หน้าแมวทั้งนั้นเลย คุณดูรอบๆข้างๆดูแล้วกันครับว่าหนังเรื่องนี้คือหนังเรื่องอะไร คู่แรกของเราครับหัวหน้าทีมครับคุณแม็กครับคุณบับเบิ้ลครับ เชิญขึ้นมาตรงนี้เลย
แมจิก
แม็ก
สู้สู้
ขอให้โชคดี พอภาพขึ้นมาปุ๊บกดเลยนะ แล้วก็ตอบว่าภาพยนตร์เรื่องอะไร ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ไม่รู้ผมจะมีคำใบ้ให้เหมียวรามาภาพที่หนึ่งคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
โอ้โห
อ้าวกดแล้วครับตอบว่า
อี ที
อี ที ถูกต้องไหมครับ ถูก ถูกต้อง โอ้โห ดูดิดูดิง่ายมาก
เก่ง รับไปเลย
นี่เฉลย
ห้าหมื่นบาทโอ้ยเก่งว่ะ
ดังนั้นทีมนี้ได้ไปก่อนหนึ่งคะแนน
เฮ้ยเก่งว่ะ
มาภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าดึงดึงน้ำตามานะพอจะกลับบ้านแล้วกลับไม่ได้นะ
ผมชอบฉากผมชอบฉากเนี้ย
เฮ้ยอันนี้มันโปสเตอร์เหรอพี่อันนี้
มากอะพี่
กว่าจะถึง
ถึงนิ้วแตกกันอ่ะ
ออก ตอนนี้แหละครับเป็นโอกาสของคุณวิวนะฮะกับคุณแหนมครับมาเจอกันบ้างครับกับภาพจำในในหนังเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรมาดูกันครับเชิญครับเชิญ
อ๋อนี่เป็นคู่กันเลย เลยเลย ในหนัง เชิญเลยเชิญเลยพี่แหนมสู้สู้ พี่แหนมสู้นะพี่
วิวสู้สู้
พี่แหนมอย่ายอมครับภาพจำในหนังเราไปดูหนังมาเยอะนะฮะภาพที่สองของเราคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เอออ้าวกดแล้วครับวิววิวตอบว่าภาพยนตร์เรื่อง
โอ้โห
เฮ้ยผมเดี๋ยวก่อน
ใครอ่ะ
เฮ้ย
กัน
เฮ้ย
หมดเวลาหยุดหยุดหยุดหมดเวลา
เฮ้ย
คุณแหนมตอบว่า
สักสักสักซีเหรอครับ
ศักดิ์สิทธิ์อะไรครับ ศักดิ์สิทธิ์ชื่อเต็มชื่อว่าอะไร
เดี๋ยวคุณครับคุณอย่าใบ้ครับมันไม่ได้แค่นั้นหรอ
ถูกแต่มันมาได้แค่ครึ่งเรื่องเองอะชื่อไทยคืออะไร
สักซีดประสบความสำเร็จ
หมดเวลา ไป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 อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆพร้อมนะคำใบ้วงดนตรีนักเรียนมัธยมที่ทำอะไรก็
กดเลย
ห่วยไปหมด กดแล้วครับคุณแหนมตอบว่า
ก็สักซีด
ศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้ว ศักดิ์สิทธิ์ได้ทองทำอะไรก็ห่วยไปหมดทางนี้ตอบว่า
เนี่ยพูดตามเขาครับ
รักสิ หวยขั้นเทพ
เฮ้ย ถูกต้อง มาช่วยกัน
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
เรา เราไม่ต้องทำอะไรมาก
แมวจริงๆคุณแหนมได้รู้แล้วนะแต่เผอิญว่าจำไม่ได้ว่าชื่อไทยเนี่ยมันมีต่อด้วยซักซีดห่วยขั้นเทพถ้าอย่างนั้นทีมคุณแม็กได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
เรียกไม่นึกถึงฟอร์ม
เราเราไม่ต้องทำอะไรมากแค่อยู่ในกฎกติกาเราก็ชนะแล้วเนาะ
เดี๋ยวดูนี่ตัวปั้นผมนี่วันๆนี่งานไม่ทำดูแต่หนังอย่างเดียว
นี่
นี่
ดูละกันยิปซีเจอกับคุณบ๊วยเลยมา
ยิปซี นี่นี่
เขาไม่ยอมเหมือนกันนะเขาชนเหมือนกันนะ
นะ
พร้อมนะเหมียวราม่าภาพยนตร์เรื่องต่อไปคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เฮ้ยโอ้โห
ตอบว่า
เอางงนึกไม่ออกเลยเว้ย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อันนี้หมดเวลาแล้วหมดเวลา เนี่ยจำได้นึกชื่อไม่ออกหมดเวลา
ยิปซีตอบว่า
คิวบิลค่ะ